สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับ เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน Eli Lilly ได้รับการอัปเกรดจาก HSBC หลังยาลดน้ำหนักชนิดเม็ด Orforglipron ประสบความสำเร็จในการทดลองเฟส 3 ทำให้สามารถเทียบชั้นกับ Novo Nordisk ได้ HSBC ได้ประกาศอัปเกรดคำแนะนำสำหรับหุ้น Eli Lilly LLY จากลดน้ำหนัก เป็นถือครอง Hold หลังจากที่เห็นผลการทดลองทางคลินิกเฟส 3 ของยา Orforglipron ซึ่งเป็นยาลดน้ำหนักชนิดเม็ดที่รับประทานวันละครั้งที่พัฒนาร่วมกับชูไก ข้อมูลจากการทดลอง ATTAN-2 ระบุว่า ผู้ป่วยโรคอ้วน หรือมีน้ำหนักเกิน และเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 สามารถลดน้ำหนักได้เฉลี่ยสูงสุดถึง 11%ภายใน 72 สัปดาห์ เมื่อใช้ยาในปริมาณสูงสุด เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ Rybelsus ยาลดน้ำหนักชนิดเม็ดของ Novo Nordisk NVO แล้วทาง HSBC มองว่า Orforglipron มีประสิทธิภาพที่สามารถแข่งขันได้จริง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่มีทั้งโรคเบาหวานและโรคอ้วน มุมมองด้านการตลาดและการประเมินรายได้ HSBC ชี้ว่าผลการทดลองในครั้งนี้เปิดทางให้กับการทำตลาดได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามทางบริษัทยังคงเตือนว่าตลาดเริ่มมีการปรับความคาดหวังลง หลังจากที่ผลการทดลอง ATTAN-1 เมื่อช่วงต้นเดือนทำให้หุ้นของ Eli Lilly ถูกเทขาย และทำให้ประมาณการยอดขายสูงสุดของ Orforglipron ลดลงจาก 20 พันล้านดอลลาร์ในเดือนมิถุนายน เหลือ 15.5 ล้านดอลลาร์ หลังจากการประกาศผลการทดลอง ATTAN 1 ทาง HSBC เองคาดว่ายอดขายสูงสุดที่แท้จริง อาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 พันล้านดอลลาร์ ผลกระทบต่อหุ้น LLY แม้ว่า HSBC จะมองว่าตลาดของ Orforglipron อาจจะเล็กกว่าที่เคยประมาณการไว้ แต่การทดลองเฟส 3 ที่ประสบความสำเร็จนี้ ก็ช่วยหนุนความเชื่อมั่น และเป็นเหตุผลที่ทำให้อัปเกรดคำแนะนำหุ้นขึ้นเป็นถือครอง พร้อมกับปรับเพิ่มราคาเป้าหมายจาก 675 ดอลลาร์ เป็น 700 ดอลลาร์ต่อหุ้น การเปรียบเทียบ Eli Lilly และ Novo Nordisk Eli Lilly LLY ยา Orforglipron เข้ามาเสริมผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วอย่าง Mounjaro และ Zepbound ทำให้บริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทั้งยาฉีดและยากิน Novo Nordisk NVO ครองตลาดด้วย Wegovy และ Ozempic ยาฉีด รวมถึง Rybelsus ชนิดเม็ด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักที่ Orforglipron ต้องเข้ามาแข่งขัน การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแย่งส่วนแบ่งการตลาดเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าตลาดยาลดน้ำหนักและโรคอ้วนเบาหวานกำลังเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งทั้งสองบริษัทต่างก็ต้องการเป็นผู้นำ สรุป Eli Lilly ได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจน หลังจากที่ Orforglipron แสดงผลการทดลองเฟส 3 ที่น่าประทับใจ ด้วยการลดน้ำหนักได้เฉลี่ย 11%และมีประสิทธิภาพที่สามารถแข่งขันกับ Rybelsus ของ Novo Nordisk ได้จริง ทำให้ HSBC ปรับคำแนะนำหุ้นขึ้น พร้อมปรับเพิ่มราคาเป้าหมายเป็น 700 ดอลลาร์ต่อหุ้น แม้ว่าตลาดจะปรับลดประมาณการยอดขายลง แต่การที่ Eli Lilly มีผลิตภัณฑ์ทั้งยาฉีดและยากินที่ครอบคลุมทุก segment ก็แสดงให้เห็นว่า Eli Lilly ยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดยา GLP-1 และการรักษาโรคอ้วนเบาหวานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ